YOUTHLABO จัดงาน Exclusive Sneak Peek เผยโฉมแบรนด์ Derma Science จากเกาหลี พร้อมนักพัฒนาแบรนด์บินตรงร่วมงาน COSMAX และ aCommerce จัดงาน Exclusive Sneak Peek มอบประสบการณ์สุด Exclusive ให้สื่อมวลชนไทยได้เป็นกลุ่มแรกที่สัมผัส YOUTHLABO แบรนด์สกินแคร์แนวคิดใหม่ที่ผสานศาสตร์แห่งความงามและนวัตกรรมวิทยาศาสตร์เพื่อผิวจากเกาหลีใต้ ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย คุณจีน่าเบ นักพัฒนาและตัวแทนแบรนด์ YOUTHLABO ให้ข้อมูลว่า YOUTHLABO เกิดจากคำถามง่ายๆว่าเราจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ให้ผลลัพธ์ทรงพลังเหมือนทรีทเมนต์ในคลินิกแต่ยังอ่อนโยนพอให้ใช้ได้ทุกวันได้อย่างไร หัวใจของเราคือวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้จริง ด้านคุณอภิรดาธนพรวัฒนา ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพาณิชย์ประจำประเทศไทย บริษัท aCommerce กรุ๊ป จำกัดมหาชน กล่าวเสริมถึงความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ครั้งนี้ว่า การได้ทำงานร่วมกับคุณจีน่าและทีม COSMAX ทำให้เราได้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่อยู่เบื้องหลังผลิตภัณฑ์ทุกชิ้น เรามั่นใจว่าด้วยเรื่องราวที่แข็งแกร่งและคุณภาพที่ยอดเยี่ยม YOUTHLABO จะก้าวขึ้นเป็นแบรนด์สกินแคร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในประเทศไทย
저희가 생각할 때 태국 그 뷰티 시장은 굉장히 매력적인 시장이고 또 굉장히 발전하고 있는 시장이고 굉장히 성숙한 시장이라고 생각해서 저희가 높은 어떤 성장률을 기대하고 있습니다.
เขาบอกว่าในตลาดสกินแคร์ของประเทศไทยอะค่ะมีการแข่งขันสูงนะคะทำให้ผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าผู้ผลิตต่างๆค่ะมีศักยภาพมีความสามารถสูงอยู่แล้วค่ะซึ่งก็มั่นใจว่าตลาดในประเทศไทยอะค่ะก็จะมีการพัฒนามากขึ้นมีการเติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
การเข้ามาของ COSMAX ในครั้งนี้ค่ะ มองว่ามันจะมาช่วยเสริมทัพหรือสร้างความแข็งแกร่งให้กับวงการเครื่องสำอางไทยยังไงได้บ้างคะ
코스맥스는 이제 태국에서 들어오잖아요. 혹시 태국 시장에서 어떤 혜택 줄 수 있는지 생각하세요?
저희가 어쨌든 전 세계 1위 업체로서 이 태국의 뷰티 시장을 한 단계 업그레이드 하는데 큰 도움이 될 수 있을 거라고 생각을 하고, 그 다음에 그 태국 여성의 높은 요구 수준을 맞출 수 있을 것이라고 생각합니다.
ด้วยความที่ COSMAX อะค่ะเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็น OEM ODM อันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะคะ การที่เข้ามาประเทศไทยก็เชื่อว่าทางเราเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ให้เติบโตอย่างในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะพูดถึงความร่วมมือของโปรเจกต์นี้ค่ะว่าเป็นมา
이번 프로젝트 협찬에 대한 것 말씀 부탁드립니다.
이번 프로젝트는 aCommerce라는 너무나 훌륭한 파트너와 함께 이렇게 새로운 어떤 기술, 그 다음에 더 높은 차원의 서비스를 태국 여성들에게 줄 수 있게 돼서 너무나 기쁘게 생각합니다.
aCommerce นะคะเป็น partner ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้การได้ร่วมมือกันกับทาง aCommerce รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับผมเป็นอย่างมากเลย และผมก็มั่นใจว่าทาง aCommerce ก็มีศักยภาพมากพอค่ะ ที่จะนำพาแบรนด์เนี่ยให้เติบโตในตลาดในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ
그리고 아니 뭐
อ่ะอีกนิดนึงค่ะ
에이커머스 덕분에 저희는 좀 더 태국 여성에 대해서 알 수 있었고 태국 사람들에 대한 요구에 대해서 알 수 있었습니다.
แล้วก็ต้องขอบคุณ aCommerce ด้วยค่ะ ที่ทำให้ผมเนี่ยก็ได้ความรู้ใหม่ๆ ได้รับรู้เทรนด์ใหม่ๆ เกี่ยวกับความต้องการของผู้หญิงไทยมากขึ้นด้วย
ให้พูดถึงไฮไลท์ ผลิตภัณฑ์ที่เรา
이번 유튜라보 오픈하게 되잖아요. 유튜라보의 핵심적인 그리고 좋은 점, 장점에 대한 거 말씀 부탁드립니다.
유스라보는 처음부터 저희가 어떤 브랜드를 소개하기 위하고자가 아닌 철저하게 데이터 분석, 그 다음에 고객들이 무엇을 원하는지를 기반으로 해서 만든 브랜드입니다. 그래서 이것으로 인해서 사실은 고객들은 좀 더 다른 차원의 만족감을 느끼실 수 있을 거라고 생각합니다.
อย่างแรกเลยค่ะ ก่อนที่จะกำเนิดแบรนด์เนี้ยค่ะ มีที่มาที่ไปจากการสำรวจข้อมูลอย่างละเอียดอย่างลึกมากเลยทำให้เราได้รู้ว่าผู้ใช้เนี่ยต้องการอะไรอยากได้อะไร ซึ่งแบรนด์ YOUTHLABO เนี่ยมาจากการสำรวจข้อมูลตรงนั้นก่อน แล้วก็ถึงจะออกมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยมั่นใจว่า มีความต้องการมีส่วนผสมที่อยู่ในตรงเนี้ยตรงกับความต้องการของผู้ใช้อย่างแน่นอน
มาถามที่ เอคอมเมิร์ซบ้างค่ะว่ามีความมั่นใจแค่ไหนที่มาร่วมงานกับ
ครับก็อย่างแรกครับเพื่อข้อมูลนะครับสำคัญมากนะครับเรามีข้อมูลลึกมากอยู่แล้วนะครับว่า cat นี้นะครับยังมี gap อยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้แล้วก็ ส่วนผสมนะครับประมาณนี้แล้วก็ราคาด้วยนะครับว่าจะมี value ให้กับผู้บริโภคยังไงนะครับเราก็เลยเอา Data นี้มาแล้วก็มาหา gap ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มันจะเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มี partner แบบ COSMAX ที่จะช่วยในการผลิตนะครับโดยความเชี่ยวชาญนะครับประสบการณ์นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีจากเกาหลีนะครับมา ผลิตอันนี้ได้นะครับที่เป็น YOUTHLABO ให้เรานะครับก็เลยมั่นใจครับว่าใน positioning ของแบรนด์นะครับ positioning ของผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วก็ ความก้าวหน้าในอนาคตนะครับเรื่องการตลาดนะครับโดยใช้ e-commerce เป็นหลักหรือดิจิทัลเป็นหลักนะครับอันนี้เป็นเฟสแรกและแน่นอนเราจะเข้าสู่ออฟไลน์ด้วยในเฟส2ถัดไปจากข้อมูลนะครับอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ต้องใช้ข้อมูลด้วยใช้ AI หนักมากนะครับเรารู้เลยว่าผู้บริโภคนะครับสืบหานะครับว่าต้องมี ส่วนผสมอะไรมั่งนะครับที่เขาต้องการตอนนี้นะครับคือผู้บริโภคเนี่ยต้องรู้ครับว่าเขาแบบฉลาดขึ้นเยอะมากเลยนะครับโดยใช้ เทคโนโลยีกับ AI นะครับมันไม่มีจะไม่มีวันหน้าแล้วครับที่แบบว่าแบรนด์มาบอกว่าเฮ้ยอันนี้แบบว่ามันดีอย่างนี้นะครับทุกคนจะเข้าไปดูสูตรเลยนะครับส่วนผสมนะครับว่ามันมีอะไร แล้วก็มันใช้ยังไงมันดียังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอาศัยแค่ Data นะครับในการที่สร้างผลิตภัณฑ์นี้มาสร้างแบรนด์นี้สร้างแบรนด์นี้มานะครับอันนั้นก็รู้เลยมั่นใจว่าตอบโจทย์นะครับสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการ แต่ว่าพูดถึงว่าในราคาที่เหมาะกับเขาเนี่ยนะครับ positioning ก็จะเป็นแบบว่าอาจจะออกในแนวพรีเมียมหน่อย เพราะว่า สูตรนะครับหรือว่าส่วนผสมเนี่ยนะครับมันออกไปแนวนั้น แต่ว่าราคานะครับเราก็จะตั้งราคาที่เหมาะกับตลาดด้วยนะครับที่แบบว่าจะให้มี value จริงๆนะครับ positioning คือ value จริงๆสำหรับ mass นะครับแล้วก็ใช้ง่ายด้วย ไม่ใช่ว่ามีหลาย SKU ต้องมีหลาย layer ประมาณนี้นะครับคือ ในชีวิตนะครับวันนี้เนี่ยแบบว่าต้องแบบว่าไลฟ์สไตล์รวดเร็วนะครับแต่ต้องไม่มีเวลาเลย พอถึงบ้านพอตื่นเช้ากลับบ้านเนี่ยจะต้องมีอะไรที่ใช้ง่ายนะครับแล้วก็ใช้ได้เลยแล้วก็มีผลงานดีด้วย
마지막 질문은 유튜브를 사용할지 말지 망설하고 계신 분들한테 한 말씀 부탁드립니다.
아, 유스라보를 사용할지 말지
네, 네, 망설하고 계신 분 들.
망설이는 분들한테 사실 그 세상에 좋은 제품은 굉장히 많습니다. 그런데 그 고객들이 무엇을 필요로 하고 본인의 생활을 좀 더 윤택하게 할 수 있는 제품은 많지 않습니다. 그런 측면에서 보시면은 왜 유스라보를 써야 되는지 명확하실 것 같습니다.
ก็จริงๆแล้วในโลกเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆหลายแบรนด์มากเลยนะคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่เหมาะกับเรา เราต้องรู้สภาพผิวของเราให้ดีก่อนค่ะ รู้ถึงปัญหา แล้วเมื่อมาดูศึกษาผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตรงกับตอบโจทย์กับผู้ใช้ในหลาย ๆ แบบเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงเนี่ยเราก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ตรงจุดเหมือนกันค่ะ